สวัสดีค่ะวันนี้เขาจะมาสร้างโปรแกรมง่ายๆนะคะ โดยโปรแกรมที่เราจะสร้างคือโปรแกรมร้านเช่าหนังสือนะคะ อ่าอันดับแรกให้เรา new project นะคะ ตั้งชื่อค่ะ จะมาเนี่ยค่ะอันแรกที่เราจะสร้างก็คือ text box นะคะ ให้เรา text box มาเลยค่ะ text box นะคะ แล้วก็ text box ประมาณ สี่ อันนะคะ text box ประมาณ สอง อันค่ะ แต่แล้วก็ label นะคะ label ประมาณ สี่ อันค่ะ เปลี่ยนชื่อกันนะคะ อันแรกเป็น ชื่อร้านนะคะ เช่าหนังสือ แล้วก็ปรับขนาดค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันที่สองเป็น ราคาค่ะ อันที่สามเป็น อันที่สามเป็น อ่า วันที่ให้เช่านะคะ อันที่สี่เป็นเวลาค่ะ เวลาที่ให้เช่า เป็นเป็น อันนี้ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นวันที่ วันที่ วันที่เช่านะคะ แล้วก็เวลาที่เช่าค่ะ ปรับขนาดไปที่ฟอนต์แล้วก็เลือกขนาดนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ วันที่เช่านะคะ ให้เลือกตรงนี้ค่ะ date time picker นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ มันไม่ได้นะคะ มันไม่ได้ก็เราก็ เราเอาตรงนี้ ดูซิมันจะได้ไหมนะคะ นี่ก็ไม่ได้นะคะ งั้นก็เอาเป็น date time picker นะคะ date time picker เสร็จแล้วตรงเวลาที่ให้เช่าก็เอาเป็น combo box ค่ะ ตั้งตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ทำปุ่มบันทึกนะคะ ปุ่มบันทึกก็ไปที่ปุ่ม button ค่ะ แล้วเราก็ ขยายนะคะ ปุ่ม button ก็เปลี่ยนชื่อเป็นบันทึกค่ะ ต่อมาเราจะมาทำ อ่า data data grid view กันนะคะ แล้วก็เลือกอันนี้ลงมา แล้วก็ไปที่ data grid view แล้วก็ลากมา พอมันมาอยู่หน้านี้นะคะ หลังจากที่เราขยายช่อง อ่า data grid view เราไปแล้วนะคะ แล้วก็แบบขยายตามที่แบบเราต้องการแบบประมาณว่าเออมันจะประมาณไหนที่เราต้องการนะคะ ต่อมาก็จะมาเขียนโค้ดค่ะ แล้วก็ไปที่ form load หนึ่งนะคะ form load หนึ่งนะคะ ตรงนี้เรามาใส่ค่า อ่า ค่าของมันก่อนนะคะ เขียนไปค่ะ dim dim แล้วก็เป็น ใส่ dim แล้วก็เป็น dt นะคะ แล้วก็ as new แล้วก็เป็น data table นะคะ data table ก็จะมานี้ อันนี้ก็เป็น อ่า combo box หนึ่งนะคะ dot text เท่ากับ dt นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ .dt นะคะ อ่า เป็น ใส่ฟันหนู แล้วก็เป็นเลือกเวลา แล้วก็ใส่ฟันหนู นี่ก็จะประมาณนี้ ต่อมา ต่อมาอันนี้เป็น dt dot column dot add นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ clear นะคะ แต่เป็น add แล้วก็เป็นวงเล็บ ฟันหนู ชื่อ ร้านเช่าหนังสือ แล้วก็วงเล็บนะคะ มันก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ copy Ctrl V มันจะมีมาสี่อันนะคะ ก็คือสี่ สี่ สี่อย่างของเราเลยนะคะ ก็คือร้านเช่าหนังสือราคาวันที่เช่า แล้วก็เวลาที่เช่านะคะ อันนี้เป็นราคา อันนี้เป็นเวลา อ่า วันที่เช่านะคะ ส่วนอันนี้เป็นเวลาที่เช่า ต่อมาอันนี้เป็น อ่า ส่วนอันนี้เราก็เขียนคำว่า data grid view นะคะ dot data grid view หนึ่ง dot data source เท่ากับ dt นะคะ ต่อมาเราเราทำที่ปุ่มบันทึกกันนะคะ อ่า ตรงที่ทำ grid view เมื่อกี้ก็จะขึ้นแบบประมาณนี้ค่ะ แล้วต่อมาทำปุ่มบันทึกกันนะคะ ปุ่มบันทึกก็เป็น button หนึ่งนะคะ อันดับแรกแล้วก็ใส่ dt เข้าไปค่ะ dt dot row นะคะ dot a d d ใส่วงเล็บค่ะ วงเล็บแล้วก็อันแรกเป็น text box นะคะ ไล่เลยค่ะ ไล่ตามที่เราทำช่องนะคะ text box dot text แล้วก็ลูกน้ำแล้วก็เป็น text box สอง dot text อันที่สามก็เป็น อ่า date time นะคะ ลูกน้ำแล้วก็ date time Date time picker หนึ่ง dot text นะคะ อันต่อมาก็เป็น combo box นะคะ combo box หนึ่ง dot text แล้วก็ใส่วงเล็บปิดไปเลยค่ะนั่นก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็กด run ดู มันก็จะขึ้นแล้วก็ตั้งชื่อนะคะ เลือกเป็นวันเสาร์วันที่สิบหกแล้วแต่เราเลือกนะคะ เวลาบ่ายสองนี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ มันก็จะมีมานี้นะคะ การสร้างโปรแกรมง่ายๆของเรานะคะเขียนเขียนโค้ดก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าตรงนี้เราอย่าไปใส่คำว่า combo box นะคะ ให้ใส่ที่ form load นะคะ อ่า การเขียนโปรแกรมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ